I fall asleep at night and I wonder if you're real or a trick of the mind. All dressed up and waiting, waiting for the party, keeping myself busy, play a little game, write myself a riddle or play the piano, singing lots of nonsense, but singing just the same. Singing, singing, singing just the same. Singing, singing, singing just the same. Wearing lots of ribbons, ready for some dancing, keeping myself happy, keeping myself sane. Write myself a new song, play it on the fiddle, singing lots of nonsense, but singing just the same. Singing, singing, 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 singing just the same. All dressed up and waiting, waiting for the party, keeping myself busy, play a little game, write myself a riddle or play the piano, singing lots of Nonsense, but singing just the same. Singing, singing, singing just the same. Singing, singing, singing just the same.
มาเริ่มแต่งหน้ากันเลยจ้า กันแดดใช้ของ Biore Biore นะคะ เผื่อใครฟังไม่ออก <laughs> Biore UV Aqua Rich Watery Essence บางเบาดีนะคะตัวนี้ ทาทั่วใบหน้าเลยจ้ะ อย่าลืมทาที่คอด้วยนะคะ ต่อด้วยลิปมันของ The Face Shop ตัวนี้ดีมากๆ มากๆ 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 แต่ไม่แน่ใจว่ายังมีขายอยู่หรือเปล่า ใครมีบอกด้วยนะ <laughs> วันนี้เราจะใช้ cushion แทนรองพื้นเพื่อความรวดเร็วนะฮะ ตัวนี้คือ Laneige Neo Cushion รุ่นนี้ติดทนดี ชุ่มชื้น สำหรับผิวแห้งไม่ต้องเซตแป้งก็ได้จ้า Shading ใช้ของ Too Cool for School Art Class by Rodin Rodin Shading Master สี Modern เป็นสีเหลืองอมเทาๆ เหมาะกับคนเทาๆอย่างเรานะฮะ <laughs> เฉดไปตรงกรอบหน้าให้มันดูมีมิติ น่าจะได้ดูกลืนไปกับคอนะคะ ปิดเหม่งนิดนึง เฉดจมูกด้วยนะคะ เพื่อความปัง ปังปะรังปังปี ดินสอเขียนคิ้ววันนี้ใช้ของ Etude House Drawing Eyebrow เบอร์ 07 น้ำตาลอ่อนๆ เพราะว่าตอนนี้สีผมหมวยค่อนข้างอ่อนนะคะ มาสคาร่าคิ้วก็ของ Etude รุ่นนี้คือ Etude Drawing Eyes Color Brow Cara เบอร์ 05 Ash Brown Eyeshadow Etude Play Color Eye Mini Hershey's Original Palette Chocolate น่ารักมากเลย ใช้สีที่หมวยชี้ทาทั่วเปลือกตาตามในคลิปเลยเด้อ ตาล่างด้วยเด้อ จากนั้นใช้สีชมพูในพาเลตของ Too Faced Gingerbread Extra Spicy Eyeshadow ใช้คัดเบ้าเบาๆให้ดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ส่วนตาล่างเน้นไปที่หางตาครับ สุดท้ายใช้กลิตเตอร์ของ Missha Color Fit Stick Shadow ทาเปลือกตาตรงขอบๆ เวลาลืมตาจะได้ดูวิงวิงน่ารักดีนะคะ แล้วก็ตรงถุงใต้ตาด้วยจะได้ดู Korea ที่ดัดขนตาสำหรับคนตาเล็กหมวยแนะนำของ Gino McCray ใช้ดีมาก งอนเก่ง มัสคาร่า มัสคาร่า มัสคาร่าใช้ของแบรนด์ Eclipse รุ่น Hello Nana Cara เบอร์ 02 Brown หลังจากปัดมัสคาร่าแล้วหมวยจะชอบใช้แปรงที่เป็นซี่ๆเกลี่ยขนตาไม่ให้ขนตามันติดกันนะคะ แล้วก็จะได้ดูธรรมชาติด้วย ต่อด้วย blush on ของ Color Rose เป็นงานพี่จีนนะคะ เบอร์ CR 1023 สีชมพูอ่อนๆ ปัดไปที่หน้าแก้มจะได้ดูสุขภาพดีค่ะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดใช้ลิปของ YSL Rock and Shine เบอร์ 10 สีชมพูตุ่นๆนูดๆ ทาได้ everyday look เลยนะคะสีนี้ เฮ้ย แต่งหน้าเสร็จสักที ต่อด้วยทำผมอีกนิดนึงค่ะ
I've been taking it slow. Yeah, I know God knows I need it. I walk the tightest rope, but the solid ground said leave it. And I never thought I would get here on the other side. In the early morning, it's an age-old story of something new born again. Like a gentle whisper, I remember winter and how roses always bloom again. They bloom again. I've been saying no, 'cause I know my soul, it needs it. Too many years on the go, and now I'm letting myself heal it. And I never thought I would get here on the greener side. In the early morning, it's an age
วันนี้หมวยจะไม่พกกระเป๋าออกไปข้างนอกนะคะ เพราะมีกระเป๋าที่เอี๊ยมแล้ว ใส่ของได้เยอะเลย ของที่จะพกไปด้านนอกก็จะมี โทรศัพท์ค่ะขาดไม่ได้เลย เป็นเด็กติดโทรศัพท์นะคะ
again. They bloom again.
ต่อไปกระเป๋าสตางค์พกใบเล็กๆก็พอนะคะ ประหยัดพื้นที่ แล้วก็หยิบเงินออกยากด้วยจะได้ใช้เงินน้อยๆ <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ย ส่วนเครื่องสำอางที่พกไปก็จะมีแต่ลิปที่ใช้ในวันนั้นๆ ถ้าไม่ลืมหมวยจะพกลิปมันไปด้วยนะคะ เป็นคนที่ปากแห้งมากๆอะ รุ่นนี้ให้ความชุ่มชื้นดีนะคะ
Better side. In the early
วันนี้ใช้ลิปของ YSL เบอร์ 10 ครับ
something new.
และที่สำคัญห้ามลืมเลยก็คือ แมสจ้า แมสนะคะ สถานการณ์โควิดอย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะ
Bloom again.
โอเค ออกบ้านกันได้ บ๊ายบาย เอ๋ ไป
They bloom again.